สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน คลิป
เก้าเก้าเก้าก็มี
ไป นู่นมองแล้ว มาแล้วเว้ยโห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 ย เข้าคอกแล้วเว้ย โหยโห โน่นมันไปแล้วลงหน้าเจ้าแล้วมันรู้ว่าจะเอาข้า มันเดินออกหน้าไปแล้ว
เอฟ ซี
ฮะ
ท่านเลยจ้า
โอ้
ได้เวลาน้องวัวเข้าคอก
นี่นะคะยามเย็น เราพากันเดิน เอาน้องวัวเข้าคอกเหมือนเดิมนะคะทุกวัน วันนี้ เอ่อพี่ใหญ่ในห้อยไม่อยู่นะคะ ในห้อยไม่อยู่ อยู่แต่
เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรนางห้อยมันคืออะไรนางห้อย
ในห้อยไม่อยู่ในห้อยไปกรุงเทพ
นายห้อย อ๋อนายห้อยไปกรุงเทพ
ไอ้นี่ไปแต่งหนังห้อย
อันนี้ได้แต่นางห้อยบอก เข้าใจว่าเนาะ เออเอา
สนุกสนานไปคลิปสุดท้าย
เอฟ ซี มวนมวนกันนะ
ม้วน
เออมวนมวนกันเอาไปโอ้โหเดินก่อนเลย
ไปน่านเห็นไหม น่านมันเดินไปก่อนเลยเห็นไหมล่ะ
เดินก่อนเลย
ป้า นี่นะ
มันดูงัวบ่
เออเออ เอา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  เอาเอา
บุญรอดบุญรอดเดินตามแม่บุญรอด โอ้ยเจ้ากระไดหนู
เอาพี่แอน น้ำน้ำน้ำ
เอ้ยดื่มน้ำแล้ว
กินแล้วนะ
เอฟซีบัวกินน้ำแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าบัวไม่กินน้ำอีกอ่ะ
อืม
เออนี่ดาด้าก็เอามาไว้ตรงนี้ด้วย ไม่ต้อง
ค่อยว่าเอาวงบ่อมาทิ้งไว้ตรงนี้อะดีละ
ย่าก็ไปตัดมาให้แล้วไม่ต้องเป็นห่วง
เออไป บาดว้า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 เอาเดี๋ยว
ยอม
เดี๋ยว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 
ดีใจให้เขาบ้าง
อืม
ไม่ทันคนเดินถ่ายก็เดินแทบไม่ทันเลยโอ้โหดูเราต้องเดินให้ไวกว่าวัวสิ
<laughs> เกิดอะไรขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนได้ออกกำลังกายยามเย็น
โอ้ ยมีคลิปนี่แหละเหนื่อย
เหนื่อย
อืม
ตัดหญ้าไม่เหนื่อยเท่ากับเดินฮะเอาวัวเข้าคอกนะ
อืม
ป้าที่บ้านดู
อืม เออ
เฮ้ย มีบุญนะเนี่ยอ้าว โอ้มีคนมาส่งเข้าคอกนะเนี่ย
ตัวเหลือบ ตัวเหลือบ
อืมป้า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  อุ้ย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 
อืม
โอ้โหรีบเข้าอย่างเร็วเลยอุ้ย
อืมอืม
อุ้ยอุ้ย
ใช่
ได้อุ้ยดูหญ้าเต็มเลย
เต็มคอก
เดี๋ยวจัดบุฟเฟ่ต์อ่ะวันนี้อลังการงานสร้างเลยวันนี้ โอ้โหมาก็หอม
ต้นไม้
เออน้ำก็เต็มกระมังเนี่ยหญ้าก็ตัดมาให้แล้ว
พี่ผอบวิ่งมาจากไหนเนี่ย
วิ่งมาจากนู่นด้านหน้าลานองค์ปู่
อร่อยเลยอร่อย
โอ้ย่านี้อร่อยเคยแล้วเคยลองแล้ว
โอ้โห
เอาเอา
เสือเคยกินแล้วเหรอ
ฮะ
เสือเคยเคยกินแล้วเปล่า
เคยกินแล้วเหรอ
ทดลองมาแล้ว
โอ้
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าเสือเคยกินหญ้า
ย เสือเคยกินหญ้าไหมเป็นวัวหรือเป็นควาย
เป็นคนนี่แหละจะถูกเขาหลอก
คลิปนี้ขำๆ เอฟ ซี
เออ
เพราะว่า เพราะว่าวันนี้วันนี้ย่าไม่ต้องเกี่ยวแล้วนะอืม
อ้าวมีเสือด้วยเหรอ
เอา
ฮะ
ใครมานอนเฝ้าวัวเปล่า
เสือปูนอนบอก
ให้วัวนอนหรือว่าให้คนนอน
ตอนเช้าย่ามานอนเฝ้าตั้งแต่ตีห้าเออ
ตีห้าบอกโอ้โหย่าเนี่ยสุดยอดเลย
ต่อไป
เออ
เออ
เอาน้ำเด้ไม่ได้มีระบาน้ำทางนั้น
น้ำมีแล้วเต็มกะละมังเลยเต็มคาราเบลเอา
นี่ฮะ
ไปไปดู
เอฟซี
น้ำก็พาไปดูเสือ
โอ้โหแสงทองสวยมาก
หืม
โอ้พาไปดูนะ ได้กิน โอ้โหตรงนี้สวยมากเลย เอฟ ซี มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วยฮะดู
นะ
นี่นะ
โอ้นี่แถวนี้ได้ฟืนอีกเพียบเลยนะดาด้าเนาะ
เอาย้ายย้ายย้าย
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยได้ฟืนอีกเยอะเลยเนี่ย
เออย้ายเขาบอกให้ย้ายมาปลูกว่ามาด้าน
ใช่ใช่
ย้ายย้ายเอาย้ายมามุมนี้
นี้
เอฟซี บอกว่าให้ย้ายจากด้านทิศใต้มาอยู่ทางด้านทิศเหนือ
ย้ายมามุมนี้ เออเอา
อืม
เพราะว่าฤดูฝนเนี่ยพัด
จ้ะ
ลมมันจะพัดจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือจากที่นู้นมาทางนี้
อืม
นะฮะก็เลยต้องปรับทิศใหม่เนาะนะครับ
ปรับทิศใหม่เนาะ
เอฟ ซี แนะนำมาให้ให้ ให้มาทางนี้
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือตรงนั้นมันเป็นทางเข้า
ทางนี้
ใช่
อืมนะเป็นทางเข้าของ
อร่อย
น้องวัวเนาะนะครับ
อร่อยเลยอร่อยเลย โอ้ อันนี้กินทั้งคืนก็ไม่หมดนะ ไม่หมด เออเพราะว่ามันเยอะมากเลยอยู่ข้างล่าง
มันก็กินทั้งคืนนั่นแหละ
กินไม่หยุด
มันไม่หยุดหรอก
เขาก็กินจนกว่าจะหมดหมดเมื่อไหร่ก็หยุดเมื่อนั้น
พรุ่งนี้เราก็สิบโมงค่อยเอาออก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดู
สิบโมงค่อยเอาออก
นะไม่ต้องไม่ต้องทุ่มหนึ่งก็จะมีอยู่ช่องหนึ่งมาแล้ว
เออ
ใคร
เออเจอ
เออ
เออเนี่ย เออ เออ
ทุกคนสายตาจ้องมาที่เรา
เออ เออเดี๋ยวทุ่มหนึ่งก็จะมีช่องนี้
<laughs>
อ่
มานะช่อง
เออเออ
า
นี้ช่องนี้ช่องนี้
อืม
เออ
ค่อยค่อยค่อยเข้าบ้านแล้วก็ไม่ออกมา ไม่แน่นะ
อืม
ตีหนึ่งอาจจะนอนไม่หลับ
เออ <laughs> มาข่ม
มาอีกทีหนึ่งแล้วตีหนึ่งนะ
ฮะเสือ
โอ
คุณจะมาดูอะไร
้ยดาด้าเนี่ย
ฮะ นอนไม่หลับก็ขอมาจุ๊บงัวสักทีใช่ไหม
ดูว่าหญ้ามันหมดหรือไม่หมดใช่ไหม
นอนไม่หลับก็ขอมาหา
เออ
ลูกบุญเหลือบุญรอดก่อนวะ
มาหากิ๊กก่อน
เออ
มาหากิ๊ก
เออ
กิ๊กกับวัวนี่นะ
เออ ก็นอนไม่หลับเนาะมาหางัวก็เป็นงัวเป็นกิ๊กกับงัว
โอ้ยนาก็ข้าวงามงาม
วันนี้ไม่รู้กินอะไรมาชอบพูดคำๆนะอย่าคิดเยอะ
เออนะจ้ะ เออทำทำแล้วดีแล้วจ้ะอืม
เราจะได้อายุยืนเนาะ
อุ้ยเราจะได้เอาปุ๋ยไปใส่ต้นไม้แล้ว
อืม อืม
แห้ง
เออเดี๋ยวมันแห้งก่อนเนาะ เออ
มันไม่แห้งหรอก
เรากอง เราเรากองกองไว้ก่อนดีไหม
อีกสองวันมันจะมีฝนตกชะมาอีก
บอก
อืม
อย่างดีเลยเอาไปใส่ต้นไม้
บา
อืม เดี๋ยวฝนตกมาแฉะเลยตอนนี้ ตอนนี้กำลังแห้งดีนะ
อืม
นี่เห็นไหม เอฟ ซี นี่นี่นะ
โอ้หันให้ค่อยหน่อยปูเออ
ฮะ โอ้ไม่ต้องห่วง
เขาจะดูวัวไหมดา
ฮะเขาจะดูวัวเหรอ
อืม
เออ
แต่ก็ไม่ดูไม่ด่าดิ <laughs>
ดูคนดูแลวัวด้วย
เอ้ย
อืมเอา
เอฟ ซี ท่านใดอยู่ช่องไม่ได้ทุกช่องนะ
เออ
ซื้อชุดสีนี้มาให้ป้าดาหน่อยนะ
ซื้อชุดสีไหน
สีกับงัวน่ะ
แล้วเรา
สีอะไร
แล้วเราก็จูงเหมือนกันไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยวนี้จะถามป้าไทยบ้านครั้งแรกเลยนะไม่เคยถาม
เออ ว่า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 
เออถามมา
ทำไมเวลาลำแล้วเนี่ยถึงไม่ยอมอยู่หลังน้องน้ำมนต์ครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ไม่เห็นหัว
เอ้าคุณถามแต่ป้าไทยบ้านคนเดียวเราไม่ถามดิฉันด้วยเหรอ
ถ้าถ้าแล้วมาปุ๊บเออ
เออ
ก็จะไปอยู่ตรงนั้น เห็นแต่มืออ่ะ
มิด มันไม่เห็นอะไรเลย
เห็นแต่มือเห็นแต่มือ
จ้ะ เออ
อ่า
เออนะฮะ
ลำด้วยกันทีไรนะต้องป้าไทยบ้านบอกว่าแล้ว ขยับออกนะเพราะน้องน้ำมนต์น้ำมนต์บังมิดเลย
อืม อ่ะ
นี่ยังสูงไม่พอนะน้ำมนต์จะสูงอีกนะ
อืมนึกหนูไม่พอ
น้ำมนต์บอกว่าจะสูงร้อยเก้าสิบ
อ่านควันแล้วบาดนี้เพราะมันมีแกะ
เออควันไปทางนั้นถูกต้อง
อ้าวโอเค
นี่ห้องเดียวกัน
ได้
รุ่น
นี่แหละ
เลย
เดียวกัน
ถูกวิธีการแล้ว
ถูกวิธีแล้วนี่
เพราะลมมันพัดจากนี่แหละ
ก็สว่าง เด็ก
เข้าไปทาง
เอออันนี้ไล่ไล่ยุง
แตะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
อ้าว
อย่าเพิ่ง
ลงแต่เพียงเท่า
เอ้
จบ
นี้นะคะ
ยเดี๋ยวถ้าโอ้โห
จบแล้ว
อย่าเพิ่งจบ
เจ้าสิจบไปใส่เจ้าหากอะไรหก
ไง
เออเพิ่งจะได้หกนาทีจะจบคลิปแล้ว
ไป
เป็นคลิปมิติใหม่เหรอดาด้า
จบแล้ว อืม
ฮะไม่เน้นแปดบอก
ไม่
สองนาทีก็เอา ไป
เรียบร้อย น้ำท่าฟืนไฟ
เดี๋ยวเอาเหมือนป้าไทยบ้านนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เรียบร้อยนะคะ
เจ็ดจุดห้าเก้าก็ทำมาแล้วนะ
เออ
ฮะ
เจ็ดจุดห้าเก้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออมัน ตายพวกนี้